จาก อี พี ที่แล้วที่ป้าพูดถึงค่าแรงขั้นต่ำในงานทักษะน้อย หรือที่เรียกว่า non-skilled หรือว่า low skilled พร้อมพูดถึงค่าครองชีพในจังหวัดหรือเขตที่เราพออยู่ได้ที่แคนาดา พอมีพอกินแล้วก็พอเก็บนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ในประเทศไทย แต่เราสนใจอยากไปทำงานที่แคนาดา จะมีเว็บไซต์ไหนหรือว่าแอปพลิเคชันไหนที่ไว้ใจได้อีก นอกเหนือจาก Indeed แล้วนะคะ คลิปนี้ป้าก็จะขอแนะนำ ห้า เว็บไซต์ แล้วก็ สาม แอป นอกจากนั้นแล้วป้าก็จะบอกถึงระดับภาษาอังกฤษของงานในกลุ่มนี้ รวมทั้งบอกช่องทาง PNP ด้วยค่ะ เอาละมาลุยกันเลย เว็บแรกนะคะ Job Bank ซึ่งก็เป็นเว็บทางการของรัฐบาลแคนาดา สำหรับงานที่เปิดรับแรงงานต่างชาติก็จะมีสัญลักษณ์ International Candidates Can Apply เว็บไซต์ก็ job bank dot g c dot c a นะคะ ซึ่ง Job Bank เนี่ยก็จะมีแอปสำหรับ Android แล้วก็ iOS ด้วยค่ะ ส่วนขั้นตอนการเข้าเว็บไซต์ Job Bank ป้าก็จะอธิบายท้ายคลิป หลังจากที่ได้แนะนำชื่อเว็บไซต์และแอปทั้งหมดแล้วนะคะ เว็บไซต์ที่ สอง นะคะ Atlantic Immigration Program Designated Employers ก็จะมีแต่ละจังหวัดใน Atlantic อย่างเช่น Nova Scotia New Brunswick Newfoundland and Labrador แล้วก็ พี อี ไอ หรือชื่อเต็มก็คือ Prince Edward Island นั่นเองค่ะ โดยที่บริษัทที่อยู่ใน list Designated Employers เนี่ยสามารถจ้างแรงงานจากต่างประเทศได้ค่ะ เว็บไซต์เข้าไปที่เว็บรัฐบาลจังหวัดนะคะ อย่างเช่น Nova Scotia Immigration แต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมาก ป้าขอทำแยกอธิบายวิธีสมัครงานจากเว็บไซต์นี้ให้ต่างหากนะคะ
โอเค
เว็บไซต์ที่ สาม ค่ะ Work Global Canada ของ Newfoundland and Labrador เป็นบริษัทจัดหางานที่รัฐบาลแคนาดารับรอง มีงานสำหรับคนที่อยู่นอกประเทศโดยตรง เว็บไซต์ก็ตามนี้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท work global canada dot com เว็บไซต์ที่ สี่ ค่ะ Global Hire ให้บริการอยู่ที่ Alberta Manitoba Calgary แล้วก็ Edmonton นะคะ เป็นเอเจนซี่ที่มีใบอนุญาตถูกต้อง ช่วยในเรื่องของการจ้างงานแรงงานต่างชาติ รวมทั้งบริการด้านใบอนุญาต การย้ายถิ่นฐานจิปาถะในแคนาดาค่ะ แต่นี่มีค่าจ้างนะคะ แล้วเขาก็ไม่มีตัวแทนในประเทศไทยค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามจ่ายเงินให้ใครที่อ้างเป็นตัวแทนเด็ดขาดนะคะ เว็บไซต์ของเขาก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท global hire ดอท ซี เอ ค่ะ เว็บไซต์ที่ ห้า เป็นเว็บไซต์สุดท้ายนะคะที่จะแนะนำชื่อว่า Canadim ให้บริการอยู่ที่ Montreal Quebec นะคะ เป็นสำนักงานกฎหมายด้านการย้ายถิ่นฐานนะคะ ไม่ใช่เว็บหางานโดยตรง แต่ว่าช่วยในเรื่องของการหางาน แล้วก็ทำเรื่องวีซ่าได้ มีค่าจ้างค่ะ แต่ไม่มีผู้แทนในประเทศไทยอีกเหมือนกัน เราสามารถติดต่อได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คานาดิม ดอท คอม ซึ่งก็จะมีทีมที่สามารถสื่อสารภาษาไทยกับเราได้ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูแอปที่ใช้ได้ทั่วโลกนะคะ อันแรกก็คือ LinkedIn สามารถสมัครงานกับบริษัทที่เปิดรับต่างชาติได้ อันนี้มีระบบ Networking ทำให้เราสามารถที่จะติดต่อกับ เอช อาร์ หรือว่านายจ้างได้โดยตรง แอป LinkedIn เนี่ยมีทั้งใน iOS แล้วก็ Android ค่ะ แอปที่สองเนี่ยมีเว็บไซต์ด้วยนะคะ Glassdoor ซึ่งก็สามารถที่จะหางานอ่านรีวิวบริษัท หรือว่าดูเงินเดือนก็ได้ แล้วก็บางบริษัทในนั้นเนี่ยเปิดรับต่างชาติด้วยนะคะ แอปก็จะใช้ชื่อว่า Glassdoor Jobs and Community สามารถที่จะโหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ค่ะ แอปที่ สาม ค่ะ Monster ซึ่งหมายถึงสัตว์ประหลาดหรือว่าคนโหดร้ายนั่นเองอะนะคะ เว็บเนี้ยหางานระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ มีตำแหน่งงานในแคนาดาด้วย ก็โหลดได้จาก iOS หรือว่า Android โดยค้นหาว่า Monster Job นะคะ ป้าก็ขอเตือนไว้ล่วงหน้าเลยนะคะว่า การสมัครงานจริงในแคนาดาเนี่ยไม่ต้องเสียค่าสมัครค่ะ นายจ้างเป็นฝ่ายจ่ายไม่ใช่เรานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเอเจนซี่ต้องเช็คว่ามีใบอนุญาตเป็น recruiter ถูกต้อง ก็คือเป็นผู้สรรหาพนักงานอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ แล้วก็ควรจะระวังประกาศที่ดูดีเกินจริง อย่างเช่น เงินเดือนสูงผิดปกติ หรือว่าไม่สอบถามคุณวุฒิ qualification หรือว่าประสบการณ์ experiences ของเราเลยนะคะ
Yeah.
สรุปอีกทีหนึ่งค่ะสำหรับผู้ที่อยู่นอกแคนาดา เว็บที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุดก็คือ Job Bank แล้วก็ List Designated Employers ของแต่ละจังหวัด ส่วนเอเจนซี่ที่น่าเชื่อถือก็มี Work Global Canada Global Hire แล้วก็ Canadim ส่วนใครที่ถนัดใช้มือถือก็โหลดแอปอย่าง Job Bank LinkedIn Glassdoor Monster ได้เลยนะคะ
Language ภาษา
ป้าขอ confirm เรื่องภาษาอังกฤษสั้นๆค่ะ ถ้าเราสนใจงานในกลุ่ม non-skilled หรือว่า low skilled jobs อย่างเช่นงานในฟาร์ม งานแม่บ้าน งานครัว หรือว่าดูแลผู้สูงอายุ โดยทั่วไปงานที่เป็น Tier โฟร์ หรือว่า Tier ไฟว์ เนี่ย หรือว่า non-skilled job จะไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษสูงมากนักค่ะ ส่วนใหญ่ต้องการ ซี แอล บี ระดับภาษาอังกฤษระหว่าง สี่ถึงห้า เท่านั้นเอง แต่บางโครงการก็อาจจะกำหนดสูงกว่านี้เล็กน้อย ขึ้นอยู่กับจังหวัดและก็โปรแกรมนะคะ สรุปง่ายๆ งานฟาร์ม งานแม่บ้าน งานครัว งานล้างจาน งานแรงงานทั่วไป ซี แอล บี สี่ และงานที่ต้องสื่อสารกับคนอย่างเช่น caregiver security guard อยู่ที่ ซี แอล บี ห้า ค่ะ สำหรับผู้ที่อยากเตรียมย้ายถิ่นฐานไปแคนาดาด้วยโปรแกรม PNP Provincial Nominee Program เนี่ยนะคะสำหรับ non-skilled jobs ที่ป้าพูดถึงไปก่อนหน้านี้เนี่ย แม้ว่า Express Entry จะเหมาะกับ skilled workers ที่เป็น Tier ศูนย์ ถึง Tier สาม เนี่ยนะคะ อย่างเช่น พวกแพทย์ พยาบาล วิศวกร นักบัญชี นักกฎหมายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนะคะ แต่หลายจังหวัดของแคนาดาก็มี PNP Pathways สำหรับแรงงาน non-skilled เช่นกันค่ะ British Columbia PNP Entry Level and Semi-Skilled ตัวย่อก็คือ E L S S รับสมัครแรงงานในภาค Hospitality ก็คือ โรงแรมร้านอาหาร Food Processing การแปรรูปอาหาร แล้วก็พวก Long Haul Trucking ก็คือการขนส่งด้วยรถบรรทุกระยะไกลอะนะคะ ภาษาอังกฤษใช้อยู่ที่ ซี แอล บี สี่ เองค่ะ Alberta Rural Renewal Stream ก็เปิดให้แรงงานต่างชาติทำงานในชุมชนเล็กๆ โดยที่นายจ้างเนี่ยต้องอยู่ใน list ที่ได้รับอนุญาต มีหลายตำแหน่งที่รับ non-skilled เข้าร่วมได้อะนะคะ Saskatchewan Immigrant Nominee Program S I N P นะคะ ก็มี Hard to Fill Skills Pilot รับตำแหน่งแรงงานขาดแคลนอย่างเช่น cleaners พนักงานทำความสะอาด kitchen helpers พนักงานช่วยเหลือในครัว farm workers คนงานฟาร์ม truck drivers พนักงานขับรถบรรทุก ภาษาอังกฤษใช้ ซี แอล บี สี่ เองค่ะ Manitoba P N P Employer Direct Recruitment มีงานในภาคการเกษตร โรงงานแล้วก็งานบริการ ส่วนใหญ่ต้องการ ซี แอล บี สี่ นะคะ ส่วนงานบริการก็จะเป็น ซี แอล บี ห้า ค่ะ Atlantic Immigration Program ตัวย่อ เอ ไอ พี เนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วย สี่ จังหวัด Atlantic ก็ได้แก่ Nova Scotia New Brunswick พี อี ไอ ก็คือ Prince Edward Island นะคะ แล้วก็ Newfoundland and Labrador เปิดให้แรงงาน non-skilled สมัครได้นะคะ โดยต้องมี job offer ก็คือนายจ้างเสนองานให้เราจาก designated employer ก็คือนายจ้างที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะนะคะ ภาษาอังกฤษที่ต้องการในขั้นต่ำก็คือ ซี แอล บี สี่ เท่านั้นเองค่ะ
Suggestion ข้อเสนอแนะ
ก็แนะนำจากป้านะคะ แม้ว่า ซี แอล บี สี่ถึงห้า จะเพียงพอสำหรับการสมัคร แต่ถ้าเราพัฒนาภาษาอังกฤษให้สูงขึ้นอย่างเช่นได้สัก ซี แอล บี หก เจ็ด ขึ้นไปเนี่ย ก็จะทำให้โอกาสได้งานที่ดีมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยต่อยอดไปสู่การขอ พี อาร์ ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ส่วนการเลือก PNP ก็ควรดูว่าเราเนี่ยสนใจทำงานในจังหวัดไหน เพราะว่าแต่ละ PNP จะกำหนดอาชีพที่ขาดแคลนไม่เหมือนกัน มีหลาย PNP นะคะที่เปิดทางให้แรงงานกลุ่มนี้เข้าสู่การได้งานและได้ พี อาร์ อย่างเป็นระบบอย่างเช่น บี ซี พี เอ็น พี อี แอล เอส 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 ไอ เอ็น พี Hard to Fill Skills เอ ไอ พี แล้วก็ Alberta Rural Renewal Stream ค่ะ และถ้าอยากทราบว่าค่าแรงขั้นต่ำ ค่าแรงเฉลี่ยในแต่ละสายงาน รวมไปถึงค่าครองชีพในแต่ละเมืองหรือว่าเขตเป็นยังไง เมืองไหนพออยู่พอกินพอไหวพอเก็บ ก็กรุณาดูในคลิป อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ จะได้ใช้ประกอบการพิจารณาเลือกสมัครงานในพื้นที่ที่เราจะอยู่ได้ค่ะ เอาละค่ะ มาถึงเรื่องที่ป้าติดค้างไว้ ก็คือขั้นตอนการเข้าเว็บไซต์ Job Bank อย่างแรกค่ะ ให้เข้าไปที่เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท จ็อบแบงก์ ดอท จี ซี ดอท ซี เอ นะคะ หน้าหลักจะมีช่องให้ค้นหางานอยู่ด้านบนเลยค่ะ ช่องแรกเขียนว่า job title or keyword ช่องที่สองเขียนว่า location สมมุติว่าเราต้องการหางานหมอนวด ก็พิมพ์คำว่า massage therapist ลงไปในช่องแรก ส่วนช่อง location ถ้าอยากหาทั่วประเทศก็ปล่อยว่างไว้ หรือว่าจะระบุเมืองหรือเขตอย่างเช่น British Columbia หรือ Alberta ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ส่วนช่องถัดมาน้องๆหลายคนก็อาจจะงงตรงนี้ละค่ะ เพราะว่ามีช่องเล็กๆ เพิ่มขึ้นมาชื่อว่า employer name บางคนก็คิดว่าต้องใส่ชื่อบริษัทถึงจะค้นหาได้แต่จริงๆแล้วไม่ต้องเลยค่ะ ช่องนี้ก็ใช้เฉพาะเวลาที่เรารู้จักบริษัทนั้นอยู่แล้ว อย่างเช่น ถ้าอยากหางานกับ Tim Hortons หรือว่า Fairmont Hotels โดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ถ้าเราแค่หางานทั่วๆไป หรือว่ายังไม่รู้ว่านายจ้างมีใครบ้าง ก็ให้เว้นว่างไว้เลย แล้วก็กด search ได้เลยค่ะ พอเรากด search ค้นหา ระบบก็จะขึ้นรายชื่องานจำนวนมากมาย แต่ละรายการจะมีข้อมูลครบเลยค่ะ อย่างเช่น ชื่อตำแหน่งงาน ชื่อบริษัท employer นะคะ เมือง จังหวัด เงินเดือนต่อชั่วโมง ถ้าขึ้นหน้านี้มาก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ข้อความนี้บอกว่า ดูเหมือนว่าคุณอยู่นอกประเทศแคนาดาในขณะนี้ คลิกที่นี่เพื่อดูเฉพาะงานที่เปิดรับผู้สมัครต่างชาติค่ะ นี่ ทีนี้เมื่อเจองานที่น่าสนใจก็ให้กดเข้าไปดูรายละเอียดในหน้านั้น ก็จะมีคำแนะนำการสมัครอยู่ด้านล่างสุดนะคะ อย่างเช่น apply by email ตัวอย่างเช่น hr at maple resort dot ca หรือว่า apply online ผ่านลิงก์ที่แนบไว้นะคะ
Precaution ข้อควรระวัง
ข้อควรระวังนะคะ Job Bank ไม่มีนายหน้า ไม่มีการเก็บเงิน ถ้าใครมาอ้างว่าต้องจ่ายค่าจัดหางานให้ระวังเลยค่ะว่าคุณเจอคุณมิตรแล้วค่ะ งานทุกงานต้องมีชื่อบริษัท ชื่อเมืองแล้วก็ช่องทางติดต่อที่ชัดเจน และเราก็อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัวเกินความจำเป็นอย่างเช่น หนังสือเดินทาง เลขที่หนังสือเดินทางหรือว่าบัตรเครดิตนะคะ
Summary โดยสรุป
สรุปอีกทีค่ะ เข้าเว็บ job bank dot g c dot c a พิมพ์ชื่อตำแหน่งงานอย่างเช่น massage therapist ส่วนช่อง employer name เว้นว่างได้เลย แล้วก็ไปเลือกจังหวัดหรือไม่เลือกก็ได้
ดูเฉพาะ
Jobs for international candidates กด search แล้วเลือกงานที่มีคำว่า international candidates อ่านรายละเอียดแล้วก็กด apply ยังไงก็ตามนะคะ Job Bank เนี่ยเป็นช่องทางหางานที่ปลอดภัยที่สุดในแคนาดา เพราะว่ามาจากรัฐบาลโดยตรง และที่สำคัญไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ เพียงเข้าใจวิธีค้นหาให้ถูก ก็สามารถเจอนายจ้างที่เปิดรับคนต่างชาติได้จริง
Period ระยะเวลา
ส่วนที่น้องๆถามมาว่าเมื่อสมัครงานในเว็บ Job Bank แล้ว ต้องรอนานแค่ไหนกว่านายจ้างจะตอบกลับ คำตอบก็คือขึ้นอยู่กับนายจ้างแต่ละรายเลยค่ะ
โอ
เพราะว่า
้
Job Bank เนี่ยเป็นเว็บไซต์กลางของรัฐบาล ที่รวบรวมประกาศงานจากทั่วประเทศ แต่ขั้นตอนการติดต่อกลับจะเป็นหน้าที่ของนายจ้างโดยตรงค่ะ ดังนั้นระยะเวลาในการพิจารณาผู้สมัคร ถ้านายจ้างกำลังต้องการคนด่วน อย่างเช่นงานแม่บ้านงานครัวหรือว่าฟาร์ม บางแห่งก็จะตอบกลับภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หลังจากที่เรา apply ไปแล้วนะคะ
Okay, man.
แต่ถ้าเป็นงานที่มีผู้สมัครเยอะ หรือว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องรอการอนุมัติ แอล เอ็ม ไอ เอ ก็อาจใช้เวลานานกว่านั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ และบางรายก็อาจจะไม่ตอบกลับเลย ถ้าคุณสมบัติของเราเนี่ยไม่ตรงอย่างเช่น ภาษาอังกฤษยังไม่ถึง ซี แอล บี ที่กำหนด หรือว่ายังไม่มีประสบการณ์ใกล้เคียงค่ะ
Tips เคล็ดลับ
เคล็ดลับ สาม ข้อที่จะเพิ่มโอกาสให้นายจ้างตอบกลับนะคะ ป้ามีเคล็ดลับอย่างนี้ค่ะ ข้อแรกใช้ resume แบบแคนาดา ซึ่งปกติแล้วจะมีข้อมูลเพียงหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นะคะ ไม่ต้องใส่รูป ไม่ต้องระบุอายุ แต่ให้เน้นประสบการณ์ หน้าที่ที่เคยทำ สถานที่ที่ทำงาน และระยะเวลาให้ตรงกับงานที่สมัครค่ะ อย่างที่สองค่ะ เขียนอีเมลแนะนำตัวสั้นๆ ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า cover letter บอกว่าเราสนใจงานตำแหน่งนี้เพราะอะไร และเรามีคุณสมบัติอะไรที่ตรงกับที่บริษัทต้องการ สาม ค่ะ อย่ารอเพียงงานเดียว ควรสมัครงานหลายๆ บริษัทพร้อมกัน เพราะว่านายจ้างแต่ละรายเนี่ยตอบกลับไม่พร้อมกันอยู่แล้ว ยิ่งส่งหลายที่โอกาสที่จะได้รับการติดต่อก็ยิ่งมากขึ้นค่ะ
Yeah!
เพราะฉะนั้นถ้าใครสมัครงานผ่าน Job Bank แล้ว นายจ้างยังไม่ตอบกลับ ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ เพราะเป็นเรื่องปกติของระบบนี้ค่ะ เราทำหน้าที่ของเราให้ครบ ทั้ง resume อีเมลสมัคร แล้วก็ตรวจงานที่เปิดรับต่างชาติให้ดี โอกาสก็จะมาถึงแน่นอนค่ะ
Future อนาคต
ป้าก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังหางานอยู่นะคะ อย่าท้อเรื่องของการรองาน และอย่าท้อที่จะฝึกภาษาอังกฤษค่ะ ให้นึกถึงฝรั่งที่มาอยู่บ้านเราเว้าภาษาอีสานคล่องปานหยัง เขาก็ฝึกจากการพูดคุยกับเรานี่แหละ ถึงจะพูดไม่ชัด เราก็พยายามเข้าใจ เช่นเดียวกันกับภาษาอังกฤษที่เราพูด เขาก็จะพยายามทำความเข้าใจว่าเราจะสื่อสารอะไร เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอิสานอินเตอร์ เพื่อรอรับสาระประโยชน์ใหม่ๆต่อไป ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย